ไม่มีหรอกความรักอันแสนหวาน ไปเติมความหวานที่ Siam Paragon กันดีกว่า กับส่วนลด 50 บาทต้อนรับสมาชิกใหม่ มาเริ่มต้นมื้อแรกของวันที่ร้าน Thank you ครับกับเมนูอาซาอิโบลบอกเลยว่า no sugar เป็น plant-based 100%มาในรูปแบบของ soft serve เครื่องแน่นสุดๆ ตอนเนี้ยที่ร้านเขามี limited special เมนูอยู่ด้วย ห้ามพลาดเลย พิกัดหาไม่ยากชั้น G โซนน้ำพุ แล้วมาต่อกันที่ร้าน Brick Dessert Bar ร้านขนมหวานที่จริงใจของคนที่รักอะไรหวานๆแต่ละเมนูน่ากินมาก โดยเฉพาะ Miracle Pancake เนื้อเด้งดึงนุ่มละมุน หยุด eat ไม่ได้เลย พิกัดชั้น G โซน Gourmet Garden และก่อนกลับขอแวะมาหาน้องกวิน ที่ร้าน Pennii Premium Popcorn คาเฟ่ป๊อปป๊อปของคนรักป๊อปคอร์นมีหลายรสมาก เครื่องนี่แน่นจัดเต็มสุดๆ ทุเรียนเน้นๆ กุ้งอบแห้งตัวโตเต็มคำ ร้านน้องกวินเขาทำถึง พิกัดชั้น G ตรงข้ามกับร้าน Thank you ครับเลย มาอิ่มอร่อยกับส่วนลดดีๆ แบบนี้ได้ แค่ดาวน์โหลดและลงทะเบียน ONESIAM SuperApp แล้วกดรับส่วนลดที่หน้าคูปองของฉันกันได้เลย มีส่วนลดดีๆ รออยู่อีกเพียบ